ตอนนี้เราอยู่กันที่
Family Home ภูทับเบิก
อยู่ฝั่งวิวของวัดป่าภูทับเบิกนั่นเองนะครับผมนี่ด้านหลังของเรานะครับคือ
มองไปก็จะเห็น
วิวใช่ยอดอะไรนะ
ยอด ภูทับ ยอดวัดป่า ยอดเจดีย์
ภูทับ ใช่ครับ
ของวัดป่า
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากทำอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศฝนตกนะทุกคนตอนนี้ นี่ก็คือบรรยากาศฝนตกของภูทับเบิกนะครับ
Suffocate, better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change.
ทุกคนตอนนี้เวลาประมาณทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ ฝนยังไม่หยุดเลยทุกคน
Not okay, all I want, and I pray, all I need.
เย็นนี้เราก็จะมาทานอาหารกันเหมือนเดิมครับ เมนูเดิม หมูกระทะนั่นเอง
Cause all I want, and I pray, I believe in the better.
อ๊อฟพาไป สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องอ๊อฟพาไปครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่
ภูทับเบิก
ใช่แล้ววันนี้เราก็ยังอยู่ที่ภูทับเบิกอีกเช่นเคยนะครับผม คลิปนี้ก็ยังชุดเดิม
แต่เราย้ายที่นอนใหม่
ใช่ครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
Family Home
ใช่นะครับผมอยู่ฝั่งวิวของวัดป่าภูทับเบิกนั่นเองนะครับผม นี่ด้านหลังของเรานะครับคือ
มองไปก็จะเห็น
วิวใช่ยอดอะไรนะ
ยอด ภูทับ ยอดวัดป่า ยอดเจดีย์
ภูทับ ใช่ครับ
ของวัดป่า
บรรยากาศตอนนี้ฝนตกแล้วก็
หยุดแล้ว
มีหมอกใช่ใช่ใช่หลังจากฝนตกก็จะมีหมอกลอยมาฟุ้งๆเต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราพามาดูสถานที่ที่นี่ว่าจะสวยงามขนาดไหนตามไปครับ เดี๋ยวเราพามาดูบรรยากาศที่พักที่เราจองกันในคืนนี้นะครับผม หลังนี้จะเป็นหลังแรกครับ ชื่อว่าหลังบ้านระเบียงนะครับผมมีสองห้องนอน ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงสำหรับนั่งชมวิว บริเวณหน้าที่พักนะครับ ก็จะมีระเบียงชมวิวแบบนี้เลยนะครับ ส่วนห้องนอนนะครับผมห้องนี้นะครับจะเป็นห้องแรกนะครับผมบรรยากาศก็แบบนี้เลยครับ เป็นเตียงสำหรับสองท่านนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับผม ก็จะเป็นเหมือนเหมือนกันนะครับ มีพัดลมให้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะดีหน่อยก็คือจะมีหน้าต่างสำหรับมองวิวออกไปด้านนอกนะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับจะต้องเดินลงไปทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นบันไดเดินลงไปทางใต้ถุนนะครับ ก็ จะลื่นๆหน่อยนะครับถ้าฝนตก แล้วก็ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นห้องแยกห้องน้ำนะครับสำหรับห้องชักโครก ห้องส้วมนะครับผมก็จะมีชักโครกนะครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีห้องอาบน้ำนะครับ ที่นี่ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับสำหรับคนที่อยากจะอาบน้ำอุ่นก็มีให้นะครับ ส่วนบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ
ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้ฝนตกหนักมาก ทำอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศฝนตกนะทุกคนตอนนี้ ไม่มีแล้วทุกคน ไม่มีอะไรเลย นี่ก็คือบรรยากาศฝนตกของภูทับเบิกนะครับ
ทุกคนตอนนี้เวลาประมาณทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ ฝนยังไม่หยุดเลยทุกคน โอ้ฝนตกทั้งวันเลย เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศนะครับ เวลากลางคืนของที่นี่จะเป็นยังไง นี่ครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับทุกคน นี่จะเป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าๆนะครับ ฝนยังตกอยู่เลยทุกคน ยังไม่หยุดเลย โอ้สุดยอด เดี๋ยวเรามาเตรียมอาหารเย็นนี้กันดีกว่าครับ เมนูเหมือนเดิมครับ เย็นนี้เราก็จะมาทานอาหารกันเหมือนเดิมครับ เมนูเดิม หมูกระทะนั่นเอง ไปเราไปเตรียมอาหารเย็นนี้กันดีกว่าครับ กินท่ามกลางสายฝนอากาศหนาวเย็นบนภูทับเบิกแบบนี้ ต้องหมูกระทะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมอาหารกินหมูกระทะกันครับ
ตอนนี้เราสองคนก็กินหมูกระทะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่
ยี่สิบ สิบเก้า ประมาณนี้
ประมาณนั้นใช่ครับโอ้แต่ลมลม คือถ้าถ้ายืนตรงระเบียงด้านหลังเนี่ย ลมจะตีแบบว่าหนาวมากครับ แบบเย็นมากอากาศนะครับ แต่บอกเลยว่าวันนี้เราไม่ได้เก็บภาพมุมสูงนะเพราะว่าฝนตกทั้งวันเลย
ฝนตกทั้งวันใช่
พอเข้าที่พักปุ๊บเนี่ยโอ้โหฝนตกตลอดเลยครับ เพิ่งจะมาหยุดประมาณทุ่มประมาณทุ่มหนึ่งนี่เองนะครับ
แสงหมดเลย
ใช่ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวเราจะบินภาพมุมสูงให้ดูกันเนาะ เดี๋ยววันนี้เราสองคนจะอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนก่อนละกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะรีบตื่นแต่เช้า มาเก็บภาพสวยๆให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปอาบน้ำแล้วก็นอนกันเจอกันพรุ่งนี้ บายโอ้สวัสดีตอนเช้าครับ แดดแรงมาก พระอาทิตย์ขึ้นที่ด้านหน้าที่พักเลยเนาะ
ใช่ ส่องเต็ม
เมื่อ
ๆ
ใช่โอ้แดดแบบสุดยอด เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับ ถ่ายอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวเช้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอาหารเช้าของที่นี่ ที่นี่ก็มีอาหารเช้านะครับ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไป เดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากัน แล้วก็จะเก็บบรรยากาศภาพสวยๆบริเวณรอบๆที่พักให้ดูว่าจะสวยขนาดไหน ไป เดี๋ยวไปกินอาหารเช้ากันครับ และเมื่อกี้นะครับก็เป็นอาหารเช้าของที่นี่เนาะ
อา
ก็จะมีข้าวต้ม
อืม ไส้กรอก
แล้วก็
ผัดกะหล่ำ
แล้วก็
แล้วก็แก้วมังกร
ใช่มีผลไม้ด้วย รสชาติก็คล้ายๆกันนะครับผม ก็อร่อย
อา อร่อยอยู่
ใช่ครับ ก็อร่อยอยู่นะครับสำหรับในราคา สองพัน บาทนะครับ สี่คน มีอาหารเช้าให้ด้วยเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ แดดตอนเช้าก็จะแรง เพราะว่ามันจะไม่มีอะไรบังเลยก็คือแดดอ่าอะไรนะพระอาทิตย์ขึ้นก็ส่องเข้าที่พักเต็มๆเลยนะครับ ก็จะร้อนหน่อยเนาะ
แต่ถ่ายรูปสวย
ใช่
ถ่ายฟ้ามันเคลียร์ ฟ้ามันโล่ง
ใช่ ถ้าแบบใครชอบแบบแนวแบบสายเคลียร์ๆเห็นหมอกแบบไม่ใช่หมอกดิเป็นเมฆก้อนๆเลยนะ
ใช่
ใช่ ก็จะสวยนะครับ มุมที่นี่ก็จะเห็นเป็นมุมของวิววัดป่าภูทับเบิกเนาะ มองตรงไปก็จะเป็นเห็นยอดเอ่อองค์พระมหาเจดีย์อะไรสักอย่างนึงของวัดป่าภูทับเบิกนะครับ ก็จะสวยเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ แล้วก็
ใช่
ถ้าอากาศโล่งๆเนี่ยข้างล่างก็จะเป็นทะเลหมอกสวยมากเลยนะครับ แต่ถ้าวันไหนที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยก็จะเป็นหมอกฟุ้งๆขาวๆแบบ
อืม
ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
หมอกผ่านตัวถ้าเป็นอย่างนั้น
ใช่ อากาศก็จะเย็นๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็อากาศเป็นไง
ก็ก็เย็นนะมีลมหน่อยๆอ่าถ้าโดนแดดก็คือร้อนนะ
แต่จะร้อนที่แดดเนาะ ใช่แต่ตอนนี้รู้สึก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เมฆจะ หมอกมันจะบังแดดไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง
เริ่มมาอีกแล้ว
เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมตอนเนี้ย ข้างหลังไม่มีแดดละ เพราะว่าหมอกมัน มันบังเราไปหมดแล้ว
อืม ฝนมาแล้ว
ใช่ แต่ตอนนี้ก็ฝนเริ่มมาแล้วครับ เรามาในหน้าฝนก็ต้องเจอฝนเป็นธรรมดานะครับ ใครที่ชอบหมอกแบบมีตลอดเวลาครับ แบบอากาศแบบว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยต้องมาช่วงนี้นะครับ แนะนำเลย เดี๋ยวสำหรับ อี พี นี้ต้องไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวกลับกรุงเทพกันแล้ว เจอกัน อี พี หน้าว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
ซับสไครบ์
แล้วก็กดกระดิ่งติดตามพวกเราสองคนไปด้วยนะครับ สำหรับอ๊อฟพาไปวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย